นี่พ่อใหญ่ใบเบเบด
มันบางเว้ยรุ่นนี่
ฮะ นี่บ่กินข้าวพร้อม
ใบเบเบียดเขาเรียกใบเบเบียด
มื้อนี้ก็มาแบบตาปูดตาปูเด้อครับ พี่ๆน้องๆครับ <laughs> ตื่นเช้าครับผม อ่ะ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้เป็นจุฬาเมตร 50 เซนนะครับ เป็นงานการลาน ฝั่งขวามือฝั่งนี้เป็นงานว่าวสองห้องนะครับ งานไม้ไผ่เมตร 80 เซนที่ตกค้าง ก็ปลูกไว้ทั้งสองตัวอยู่ติดกันนะครับ ผมจะเอาว่าวลงตัวแรกก่อนนะครับ เป็นว่าวสองห้องขนาดเมตร 80 เซน ใส่เชือกสายพานเบอร์ 1.7 มิล ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวมารับชมเลยครับ โอ้ แบบจูบครับพี่ๆน้อง พอฟังบ่พ่อใหญ่ ใบนี้พอฟังบ่
เอามาให้สบายนี่เฮ้ย เอาไปเหลาให้พวกเพื่อนนะ
เอาคันมาติล่ะพ่อใหญ่ เอาคันมาติล่ะ คันพ่อใหญ่เท่าใดล่ะ
เมตร 50 บ่ เมตร 3 47 กูเฮ็ดเป็นหยังก็บ่ดังจังซี่ ดังก็ดังบ่ได้มา
ตัวนี้ผมใส่ใบเด็ดมาใหม่ มันเป็นใบคือจั่งใบฮัดขอบตู้
บ่ มันเป็นพลาสติกบ่หรือหวาย
เป็นพลาสติก มันเป็นใบเบเบด ที่คนเขากำลังใส่กันหลายๆ มันอยู่เลย ในวงการว่าวอะ
น่าสนเว้ย
เอ๊ะ กะดังพอฟังอยู่เนาะใบนี่
ลุกขึ้นมานั่งฟังอยู่ เอา มันเป็นน้ำพลาสติกบ่ อันบักขี้เมานี่เมาอยู่หมดคืนหั่นบ่ เมาตลอดเลย เอาผูกที่หลักเดียว บ่มาหาไก่หมู่ เมาอยู่ผู้เดียว
เชือกแบบนี้นี่ คันบ่มีข้อต่อผูกห้าตัวก็ได้
ฮะ
ผูกห้าตัวก็ได้ เวลามันของมันสิเกี่ยวมาลุ่มเบิด มันสิเกี่ยวมาอยู่ลุ่มพี้
เกี่ยว
แม่น
มันใส่บ่สุด มาตัด มันดังจักหน่อยนะ
เอ้ย เดี๋ยวผมเอามาให้ก็ได้ เดี๋ยวสิถือมาให้
มันบ่มั่นใจนำเชือก มันก็ไปขาดข้างบ้านเขา มันรำคาญ ลมดีมื้อนี้ลมดี
มื้อแลงก็ดีมื้อนี้
ฟังเสียงสนูก็ฮู้จักเลย
โอ้ย เซามีแฮงมาจักหน่อยพ่อใหญ่ เมื่อย
ว่าวสนู ว่าวเบา
จุฬาก็อยากหนักหัว
ลากก็มาแล่นเนาะ
พุ้นเด้ พุ้นของไอ้ลัก
ของลัก
ครับ นี่ครับพี่ๆน้องๆครับ อ่ะ เดี๋ยว มาเบิ่งนะครับ หลังจากที่ผมเอาวาวลง สู่พื้นเมื่อกี้แล้ว นะครับ หางผมก็ใส่เทปยิปซัมนะครับ ปกติผมใส่ข้างละ8นะครับ ก็จะตัดขาดไปเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับก็น่าจะเหลือข้างละ7นะครับ มาเบิ่งที่พ่อใหญ่เนี่ย ครับ นี่ก็เป็นงานไม้ไผ่นะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมรับนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานไม้ลานที่ผมเปิดรับนะครับ ช่วงปลายก็ประมาณนี้นะครับ
มีน้องผู้ชายเอาน้อง มาฝึกไว้เขาก็เฮ็ดยายขายนำกันอีก
นี่ครับ
เดี๋ยว
นี่พ่อใหญ่ใบเบเบด
มันบางเว้ยรุ่นนี่
ฮะ นี่บ่กินข้าวพร้อม นี่ครับใบเบเบดนะครับ
เขามีขายต่างหากแม่นบ่
มีแต่มันเป็นใบ30มิลเราต้องมาตัดเอา เดี๋ยวพ่อใหญ่เอาคันมาก็ได้เดี๋ยวผมเฮ็ดให้ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้ นี่ครับ
มันสิแตกบ่ล่ะเป็น
ไส
คือมีหันๆมัน
บ่ มันตั้งเป็นจั่งซี้พ่อใหญ่
ตั้งเป็นจั่งซี้บ่
แม่นครับ
มันมีเป็นม้วนบ่พวก
มันเป็นม้วนครับ
เป็นม้วน
เป็นม้วน แต่ดังพอฟังอยู่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ดังดีดังเบาๆนะ
มันดังนิ่มๆ ปกติเขาจะเฮ็ดให้มันคันอ่อนกว่านี้มันสิดังเสียงช้ากว่านี้ครับพ่อใหญ่ แต่ผมย้านคันมันเฮ็ดอ่อนอ่อนหลายมันสิเล่นได้บ่ค่อยโดน มันสิหลบลม
บ่มันก็สมส่วนมันนั่นล่ะ
คันปรับ
อันนี้
ลงช้ากว่านี้ก็ได้
อันไว้อันนี้เฮามาเฮ็ดคันเฮาตึงแข็งๆมันก็สิบ่หมุนเลยแม่นบ่ของเฮานี่จังว่ามันคนละแนวเลย
ครับ ถือกล้องให้แหน่ ประมาณ แต่เข้าก็บ่คุย บ่หยังไงเนาะ
เฮาก็บ่ปุ๋ยบ่มีปุ๋ยมีหยังหรอกปกติมันก็บ่อันนี้ดอก
ยามคุยนะ ว่า เบาบ่ โตค้างอยู่โรงน้ำแข็งล่ะ พอแล้วบ่
บ่ตัวการล้านเด้นั่น
คือจั่งว่าเขาเอาไปบ่
จักเด้ ไผมาเอาบักลากให้ว่า ไผอยากได้ไปซอยเอาว่าแต่แม่มันจิ้มมันบ่ขึ้น เฮ็ดเอาไม้อึดอยากหยังว่าซั่น มันบ่ไปไกลซ้ำตัวคือ
ใบเบเบดนี่เขาเอิ้นใบเบเบด หางงัว
เอาไปเอามา ก้านล้าน มันขึ้นดีแต่มันอยากมีอาการหนักๆเนาะจริงเนาะว่าบ่มันหนักมันลอยลมบ่ดีสู่ไม้เฮาคือจังซี่ล่ะ
มันหนักกว่าอยู่ มันก็แล้วแต่คนมักพ่อใหญ่
มันคนมักแบบว่ามันทน แต่นี่มันก็ทนคันเฮ็ดเบาๆมันสิบ่หักง่ายเด้พ่อใหญ่ว่า
3 ปีพู้นแหล้ว
สังเกต คือจังซี่กันรักษาเอา ยากันมอด บางลำมันก็กินบางลำบ่กินได้ไม้ไผ่นี่ บางลำมอดมากแต่เด้
ต้องงามม่อนมักบ่
ลางต้นมันสิบ่ไปซูนเลย
ตัวนี้นี่ จั่งใดก็บ่กิน
บ่กินบ่กิน
เชื่อบ่พ่อใหญ่ ตัวนี้จั่งใดก็บ่กิน ตัวนี้ โอ้ยเข้า คุยฟังอยู่นิดเดียว แต่บ่เปลี่ยนก็ได้คืนหนึ่งพู้นเดะนี่
โอ้ย คันมันบ่มีปุ๋ยๆแล้วมันบ่ขาด
ฮะ
มันบ่ขาดง่ายๆคันมันบ่ปุ๋ยแม่นแท้มันได้อยู่คืนหนึ่งแล้วแฮ่งได้ทน
บ่นี่ปุ๋ยอีกนิดหนึ่ง
บ่เป็นหยังคันซั่น
ได้อีกอยู่เนาะคืนหนึ่งคิดว่า
ได้
ประมาณ
อยู่กับฝีมือบ่ฮะ
ฮะ
<laughs>
อิหยังเกาะ
บ่เอา
เอาหยัง
มันอยู่กับฝีมือบ่เปื้อนมันบางมันเฮาละเอาไอ้นี่ธรรมดานี่มาเฮ็ดมันก็สิมีส่วนอยู่ติดกันหลายอยู่
ก็ คิดอยู่เดะพ่อใหญ่ใบที่ผมใช้ทุก
ตัวนี้เจ๋งให้ตัวร่องผูกร่องนี่ใส่เบิ่งกับอันนี้ ผูกใส่กับตัวนี้บ่ให้มันหมุนเลยมันสิแบนออกกว่ากันเด้บ่ต้องผูกบ่ต้องผูกให้มันหมุนเอาตัวนี้ผูกใส่นี่
อืม บ่
ผูกตัวนี้เลยตัวปากตัวนี้ ปั๊บผูกแน่นๆเลย
อาเข้าใจครับ
แล้ว มันสิหางมันสิแบนออกเลย
อืม
สังเกตเบิ่งเด้อตัวร่องผูกเบิ่งเด้อ
ครับ
ผูกตัวนี้เลย
เดี๋ยวสิลองเบิ่ง
แล้วก็มัดไว้มันบ่หลุดดอก บ่ต้องให้มันหมุนตองแดงดองแดงดองแดงจังซี่
<chuckles>
แม่นแท้กันตาลมันออกทางผีเลยจริง
โอ้ยคักมันนั่นแหล้วหางใบตาล
กันตาลออกคนละทางเลยเด้ บ่คือผ่านี่เด้ แต่สังเกตแต่แค่พ่อใหญ่เอากระตาลมาใส่นี่มันสิออกอ้อยขึ้นไปแล้วมันแบนงาม
ไอ้ เมื่อคืนบักนี้เด้อๆๆๆเมื่อคืนนี้ บักจุฬานี่
อันเพิ่นนี่เมาอยู่เมื่อคืน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอาเสือกมาให้ใช้ซื่อๆดอกพ่อใหญ่บ่เอาเงินนำดอก
บ่เอาจักน้อยเอาจัก200 เมตรนี่ก็พอแล้วนี่มาเอาพวกแสวงตัว
เดี๋ยวผมเอามาให้ดอก มันมีม้วนส่ำพ่อใหญ่เรียน
เดี๋ยว คือ
ก็ความสูงก็สิส่ำจุฬานี่ล่ะ
อันมันน้อยๆนั่นอันบ่แม่นหยังย่านมันขาดไปพาด
แต่มันต้องใส่ถุงมือเล่นเด้อ
สายเพื่อนสายไฟเขานั่นนะจังว่าเฒ่าแล้ว
มันต้องใส่ถุงมือเล่นกับอีกอย่างหนึ่งมันเฮ็ดให้ว่าวชันพร้อม ผูกกับกันสี่ห้าตัวก็ได้ เวลาเราผูกจั่งซี้ มันพันกัน มันพันอยู่ข้างบนปุ๊บ เชือกมันจะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวลงมาห่อไว้อยู่ลุ่มเบิด มันจะห่อลงมาข้างล่าง
มันสิมาอยู่ต้นติ
แม่น
ก็แล่น
เวลาว่ามันพันกัน มันจะพันลงมาข้างลุ่ม
มันบ่มีขอดแม่นบ่
แม่น
ว่าวนี่ใส่ได้สองดวงพุ้นเด้หาง
เวลาคือติดใจแล้วเห็นผมผูกเพื่อน
ว่าวผูกซะกัน มันเชื่อว่าวบ่ ว่าวตัวนี้ก็เมาไปอยู่พุ้น ตัวนี้ก็เมามาอยู่พี้
ไปยังเห็นอยู่เนาะเจ้า
โอ้ย ออกมาฟังอยู่แต่คืนนี่พุ้น
บ่แม่นเสือกอย่างเงี้ย
กูลุกออกมาเหี่ยว กูมาส่องมึงเอาผูกหลักเดียว <laughs> สอง มันไปคนละทาง ผู้นี้ก็เมาอยู่หมดคืน ไว้แล้วมันหมุนอยู่สนามบ่ลงเฮา
หนักหัวพ่อใหญ่ หนักหัว
มันมีตลกนำอยู่บ่นี่วะ จัดเป็นตลกอีก